สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลย o-net คณิตศาสตร์ปี ห้าสิบสี่ ข้อ ยี่สิบสอง นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าในการสำรวจงานอดิเรกของนักเรียน สองร้อย คนปรากฏว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนชอบอ่านหนังสือ หนึ่งร้อยสิบ คนชอบดูภาพยนตร์ หนึ่งร้อยสามสิบ คนชอบเล่นกีฬา หกสิบ คนชอบอ่านหนังสือและดูภาพยนตร์ เจ็ดสิบ คนชอบอ่านหนังสือและเล่นกีฬา ห้าสิบ คนชอบดูภาพยนตร์และก็เล่นกีฬาค่ะ โจทย์ถามว่านักเรียนที่ชอบเล่นกีฬาเพียงอย่างเดียวมีกี่คน ก็คือเราจะกำหนดให้เซต A แทนนักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือ เซต B แทนนักเรียนที่ชอบดูภาพยนตร์ เซต C แทนนักเรียนที่ชอบเล่นกีฬา ก็คือจะวาดเป็นอย่างนี้ค่ะ เซต A เซต B แล้วก็เซต C ให้นักเรียนที่ชอบทำงานอดิเรกทั้งสามอย่างเป็น X ก็คือตรงกลางจะเป็น X และนักเรียนที่ชอบเล่นกีฬาเพียงอย่างเดียวเป็น Z ค่ะ เราจะหาได้จากสูตรนี้นะคะ n ของ A union B union C เท่ากับ n ของ A บวก n ของ B บวก n ของ C ลบ n ของ A intersect B n ของ A intersect C ลบด้วย n ของ B intersect C แล้วก็บวก n ของ A intersect B intersect C ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาแทนค่ากันนะคะ เป็น สองร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยสิบ บวก หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ หกสิบ ลบ เจ็ดสิบ ลบ ห้าสิบ ตัวที่เราหาก็เป็น x ค่ะ บวกลบกันก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เพราะฉะนั้น x ที่ได้ก็คือ ยี่สิบ ค่ะ ต่อมาเมื่อเราหา x ได้แล้วเราก็จะมาแทนค่าลงในรูปนะคะ x ก็คือตัวตรงกลางนะคะ ก็คือ ยี่สิบ จากโจทย์คือ A intersect C เท่ากับ เจ็ดสิบ ก็คือตรงนี้ทั้งหมดเท่ากับ เจ็ดสิบ ตรงนี้กินไปแล้ว ยี่สิบ ก็ตรงนี้ก็จะเหลือ ห้าสิบ ค่ะ ต่อมา B intersect C เท่ากับ ห้าสิบ นะคะ ก็คือส่วนนี้ ในเมื่อตรงนี้กินไป ยี่สิบ แล้ว ตรงนี้ก็จะเหลือ สามสิบ ค่ะ แต่ที่โจทย์ถามจริงๆ ก็คือโจทย์ถามตรงนี้ ในเมื่อเรารู้ว่าทั้งหมดทั้งวงกลมของ C ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนตรงนี้ที่เรารู้ก็คือ ลบด้วย หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือจะเท่ากับ สามสิบ ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม